สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตรุดาพัฒนาดิถี เป็นตัวแทนจากบริษัท Toppaint Perfect จำกัด บริษัท Toppaint Perfect จำกัด ก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยถือเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายสีอุตสาหกรรมครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นสีงานเหล็กอุตสาหกรรม สีงานรถยนต์ สีงานไม้ สีพิเศษ ทินเนอร์โซเวนต์ และรวมไปถึงสีน้ำอะคริลิก ซึ่งกว่าจะได้รับสินค้าแต่ละอย่างเนี่ย เราต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกในการรับวัตถุดิบเข้ามาทุกครั้ง เราจะมีการตรวจสอบโดยละเอียดว่าวัตถุดิบหรือสินค้าของเรานั้นได้คุณภาพมาตรฐานตามที่บริษัทเรากำหนดหรือไม่
เมื่อเราได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ การจัดเก็บก็เป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างยิ่ง เราให้ความใส่ใจและมีการตรวจสอบ โดยระบบ คิว เอ คิว ซี ทุกขั้นในกระบวนการผลิต เพื่อได้มาตรฐานสูงสุดเมื่อถึงมือลูกค้าครับ
พูดถึงสินค้าสีน้ำอะคริลิกท็อปที่ผลิตและจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ก็คือ สีรองพื้นปูนใหม่ สีรองพื้นปูนเก่า สีน้ำอะคริลิกฟิล์มสีด้าน และสีน้ำอะคริลิกฟิล์มสีกึ่งเงา จะแบ่งออกเป็นสองเกรดนะคะ หนึ่ง เกรด Economy หรือสีน้ำอะคริลิกท็อป เป็นสีน้ำอะคริลิกฟิล์มสีด้าน สอง เกรดพรีเมียม หรือสีน้ำอะคริลิกดูราชิล เป็นนวัตกรรมใหม่ของบริษัท ฟิล์มสีกึ่งเงา ทำให้เนื้อสีมีความคงทนต่อทุกสภาวะ มีอายุการใช้งานมากกว่า ห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนของทีมวิจัยและพัฒนาของเราได้ทำงานร่วมกับลูกค้าเพื่อคิดค้นสินค้าใหม่ๆให้ได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันครับ
ในส่วนของการควบคุมคุณภาพของบริษัทเรานะคะ จะใช้เทคโนโลยีที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ และ เอส จี เอส ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าจะได้รับสินค้าตรงตามมาตรฐานอย่างแน่นอน Toppaint เราใส่ใจตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการผลิต เราดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนกับครอบครัวของเรา ทำให้เรายืนหยัดมาได้อย่างยาวนาน ให้เรามีโอกาสได้ดูแลคุณนะคะ
Toppaint ครับ Toppaint ครับ
Toppaint ค่ะ